ดูครับปลามาแล้วครับเป็นฝูงครับผม ดูเอาครับดูเอาครับ ดูครับดูครับปลามาเป็นฝูงแล้วครับ ดูครับดูครับ ฝูงเป็นพันครับ <laughs> ปั่นปลาเลี้ยงไปละ ได้บ่ได้บ่โอ้ปลาตะเพียนดิ โอ้ยอันนี้มันหลุดขาดไปซ้ำถ้าลงไปเอาที่แรกก็เลี้ยวเลยมันจะได้ลงไปเอาลูกดอกคือเก่า วู้ มันพันแล้วไปดึงแล้วขาดปอดรถ กำลังเบิ่งฝูงปลานิลนี่ โพ้นละปลานิลมาแต่ทั้งใดอันนี้ มาเป็นฝูงคักแท้ผู้ <laughs> โดนตัวไปแล้วครับ จังๆเลยดอกนี้ ดึงสายไปแล้วผม ครับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ เหมือนกันมาหมายนี่แหละครับ หมายต้นไทรที่เก่าครับ จะมาลองหน้าไม้ไหมครับเมื่อนี้ เพิ่งทำหน้าไม้ไหม้เสร็จครับ เข้าหมายต้นไทรนะครับผม มาคนเดียวครับ น้ำใสอยู่ครับเมื่อนี้ โอ้โอ้ลื่นลื่น ลื่นครับ สูงครับ คลองบ้านนี่สูงครับ ป่านตึกสามชั้นหมดแล้วครับคลอง <laughs> ถ้าบกกลัวเด้อ สูงเติบครับ น้ำไหลครับ ปลาซุ่มอยู่ครับปลานิล เป็นไร เทคตัวละ บ่
เอามาได้จักน้อยแล้วล่ะได้จักคู่
ครับผม
ก็เลยข้ามไปเบิ่งฝั่งนู้น
หน้าไม้ตัวไม้ท้ายพับครับ
เออการ
นี่
เข้าสวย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 
<laughs>
เอาเรื่องนี้มันต้องนี่แม่ยิง ยางใหญ่ไอ้ยิงปลาฟุตเนี่ยตีนเหยียบยันได้ปักเลย
เยอะบ่ข้างในอ้าวบ่ได้เอาไข่ควงกันนะมาไข่ควงน้อยบาน ขันยาก
โอ้ยพับออกแล้วตั้งศูนย์อีก
แม่นหมุนหมุนน็อตใหม่แล้วครับ
ซ้ายขวาเท่ากัน
ผมผมก็บ่ได้ค่อยชอบปานใดหรอกครับอันแบบนี้ มันเสียเวลาครับ <laughs> แต่มันสะดวกน้ำพกพาซื่อๆเด้
ใช่เสียเวลา ผมก็
มันดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งอะนะ
เรียก
<laughs>
เรียกผมก็ที่เอามันเนี่ยแหละ
บ่
ว่าเอาเราว่าหนังกระติกดีกว่าวะ
หนังสติ๊กกันแล้วเจ้าไปง่ายมาง่าย
ใส่กระเป๋าเข้าไป
อืม
มันอยู่กับฝีมือวะ
แม่น
ขนาดอยู่ไกลเขายิงมาถึงผมยิงถึงนะบางทีอะไร
นี่
เนี่ยว่าอะไรนะ
ท้ายพับครับ ไปกับประมาณนี้ รีวิวพร้อม
เออการเลยนี้ เออมีหมูให้แน่บ่เหงา
ไม่คู่ย่างแล้วครับ
มีหมูนั่งยิงอะไร
ครับประกอบเสร็จแล้วครับผม ตามชมผลงานได้เลยครับ เก้าโมงแล้วครับสวยแน่แล้ว มาพอดีเจอเจ้าถิ่นครับผมกับเจ้ายิงป่าอยู่แถวนี้ เส้นหนังสติ๊กยิงครับ โอ้ลื่น ต้นนี่ ลกครับ ไปยากครับ <laughs> ต้นไทร ปลานิลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมเยอะ สวยแล้วสวยแล้วโอ้แม่ใหญ่ฮะปลานิล ดูครับดูครับปลานิล โอ้แข็งปิกเลยอย่างไม่ โอ้ โอ้ยิงจนขาด อย่างแข็งเลยครับ ตัดสั้นพร้อมครับ แล้วเท้าหยันครับ <laughs> แข็งเป็กเลย สักแค่หกสิบนี่แข็งเป็กเลย ดูครับดูฝูงปลานิลครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูฝูงปลานิลครับมาเป็นฝูงเลยครับ ดูครับดูครับดูครับ ปลาช่อนลอยเข้ามาข้างหลังครับผม ช่อนนี่ โดนบ่โอ้โดนไปแล้วครับจวดไปแล้ว โอ้ โดนตัวครับโดนตัวครับช่อนใหญ่ ลอยเข้ามาข้างหลังครับ โดนหัวน่าจะโดนหัวอยู่ครับ ลากสายครับ อู้กระโดดขึ้นเลย อู้ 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 อู้กระเป๋ากระบัง อู้สักกระเดิดขึ้นเลยครับเมื่อกี้นี่ โอ้ประเดิมแท้ นั่งบ่ถึงสิบ คุณน่ะ อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ รอสักพักก่อนครับให้มันเหนื่อยซะก่อนอย่าพันอย่างละ เอ้า โอ้ลูกดอกติดข้างล่างครับเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายังติดอยู่ครับลูกดอกติด ติดตุ่มข้างล่างบุครับ รอสักพักก่อนครับ ดึงไปดึงมาขาดปัดแล้วครับ ลุดขาดไปแล้วครับผม โดนมิ่นครับโอ้เสือกติดข้างล่าง นี่แหละ ตัวที่ที่ เอายาก จะติดอย่าง โอ้เรียกลงไปดิ เอาเอาไว้สักก่อนครับ เสือกติดครับ ครับ ในครับปลาในครับ มิด ดูครับปลามาแล้วครับเป็นพุงครับผม ดูเอาครับดูเอาครับ ดูครับดูครับปลามาเป็นพุงแล้วครับ ดูครับดูครับ พุงเป็นพันครับ <laughs> ปั่นปลาเลี้ยงไปละ ได้บ่ได้บ่โอ้ ปลาตะเพียนดิ โอ้ยอันนี้มันลุดขาดไปซ้ำถ้าลงไปเอาที่แรกก็เลี้ยวเลยมันจะได้ลงไปเอาลูกดอกคือเก่า วู้ มันพันแล้วไปดึงแล้วขาดปอดรถ กำลังเบิ่งผงปลานิลนี่ โพดละปลานิลมาแต่ทั้งใดอันนี้ มาเป็นฝูงคักแท้ผู้ <laughs> มืออย่างน้อมันนี่มือฝูงปลานิลดิ ปลาดิโถ โพดโพบักโมบักแตง ฝูงปลานิลครับ ดูกันจะจะพวกปลาปลาเลี้ยง นั่งเบิ่งปลานี่แหละคือสิบ่ได้ปลาแล้วบ่ ยิงปลา ยิง ยิงแต้มแรกก็โดนปลาซ่อนครับมันหลุดขาดไปซับ ถ้าลงไปเอาแต่ที่แรกก็สิได้ตัวอยู่ครับไปดึงดึงไปดึงมาแล้วขาด โอ้ปลานิลครับ โพดโพดโพด หาเบิ่งแม่ใหญ่สิยิงเอาจักตัวอยู่ดอก ดูครับดูครับผมปลานิลครับดูครับ ดูครับดูครับ หาดูตัวใหญ่ผมก็จะยิงเอาอยู่ครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาครับตัวใหญ่อยู่ข้างล่างบ่ครับบ่ขึ้นมาเด้อตัวใหญ่ บ่ลอยขึ้น ตัวน้อยลอยขึ้นมา แม่ใหญ่แท้ปลานิลตัวนี้ จักบาทซะก่อนนะ โอ้ โดนตัวไปแล้วครับ จังๆเลยดอกนี้ ดึงสายไปแล้วทำแต้มซะก่อนทำแต้มซะก่อน บ่ได้ปลาช่อนก็สิเอาปลานิลนี่ละทำแต้มก่อนพูดนะ เสือกติดอีกแล้วบ่ ดึงขาดอีกแล้ว เสือกติดเนี่ย โอ้ ไปไกลแท้ เสือก ตัวใหญ่อยู่ครับปลานิลตัวนี้ผมก็เลยยิงเอา จัมโบ้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเสือกยังยาวอยู่ ทำแต้มก่อนครับผม อืม โอ้ ครับตัวปลา สวยงามเลยครับ เอาดอกยี่สิบเซนครับยิง ไม่ได้เอาดอกยาวยิงครับโอ้ลุดลุดลุด <laughs> โอ้ใส่โลอัพเลยรุ่นนี้ บ่ธรรมดา โอ้ใหญ่เลยครับอย่างใหญ่เลยครับ โอ้ครับ ปลานิลอย่างคือใหญ่แท้ <laughs> นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ ลูกไก่ เราจะลองยิงเอาจักตัวอยู่แล้วครับปลานิลสี่เที่ยงแล้วครับสิบเอ็ดโมงแล้วครับ มาดูตัวใหญ่ๆ ไปไกลครับฝั่งหมดแล้วครับ เห็นบ่ ปลานิลครับ ยิงอยู่ไกลๆครับ ฝั่งหมดแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่หรอกครับผมยิงครับ เที่ยงแล้วครับผม อืม อืม นี่อยู่พี่ครับ ดึงเลยครับ ออกยากดู ติดไปใส่ ใส่หวังเกือบครึ่งโลแล้วครับตัวนี้ บ่ค่อยใหญ่ อู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับตัวปลา ครับ โอ้บ่ถึงครึ่งโลครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกบันไดครับ ฝ่ามือนี่แหละครับ โอเคครับ มาเป็นฝูงเลยครับ อันนี้นะครับ มืดตึบเลย ดูครับปลานิลครับ มาเป็นฝูงเลยครับ ดักกับปลาซ่อนนะครับ ปลานิลยังบ่เผายิงครับ ปลานิลก็สิยิงแล้วครับสิเที่ยงแล้วครับผม โดนบ่ โดนตัวอยู่ครับผม โอ้ ลากมาพี่แล้วครับป่าไผ่อีกแล้ว โอ้ยติดแล้วโอ้ มองเก่าอีกแล้วมองเก่าอีกแล้ว ลูกดอกขาดลูกหนึ่งเลยครับป่าไผ่ตรงนี้ ผมดึงขาดเลยครับ <laughs> นะครับตัวปลา ยิงอยู่พุ่นลอยมาพี่เร็วครับ ตัวนี้ จะดึงเลยครับ รุดดีกว่า ติดถุงมะนะ ปลายไผ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงเลยโอ้ติดอีกแล้ว ถุง ถุงเก้าฮะ หน่อยเดียวก็บรุษนะ กิ่งไผ่นี่ โอ้สิพันไปอีก ลุดลุดลุด ครับ ใกล้จะรุดแล้วครับตอนนี้ รุดจะกิ่งไผ่แล้วมาติดกิ่งนี้ครับ โอ้ก็จะได้ตัว ฝืดแท้ ว่าจะลุด ดึงขาดไปดอกหนึ่งแล้วครับลูกดอก กิ่งไผ่นี่โอ้เหนียวครับ อย่าลุดเด้อ ลุดก็บเอาเลยเนาะถ้าลุดก็ดี ใช้กับโลอยู่ครับ ขึ้นมาก่อน ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับตัวปลา ใหญ่อยู่ครับ โอเคครับ ใส่ปลา แต้มสามแล้วครับ ปลานิลครับ ได้สามแต้มแล้วผมยังไม่อยากยิงอยู่ครับ ดักปลาใหญ่จะเข้ากันครับ อุ้ยปลาซ่อนลงไปซ้ำ บ่ทัน <coughs> ปลานิลครับผม ตะเพียนตะเพียนตัวตัวใหญ่เนี่ยตัวละ โอ้แสงแสง มองไปตัวปลา โดนแล้วครับ ตะเพียนครับ โอ้โห โอ้โหโจโจโจโอ้โจโจโจ ตัวใหญ่อยู่ครับดูเก็ตติดอยู่เสือกอยู่ครับ ตะเพียนครับ ผมว่าน่าจะเกือบโลอยู่ครับตะเพียนตัวนี้โอ้ สายยาว ทะลุเก็ตเลยครับ ดอกนี้ โอ้ โอ้ ดึงแห้งแท้ ตัวใหญ่อยู่ดอกตะเพียนตัวนี้ดึงแห้งขนาดนี้ ยิงเพิ่นพูดแล้วครับกลางน้ำเมื่อกี้นี้ ใช่เลยครับเก็ตขาวๆครับเก็ตยังติดอยู่เสือกอยู่ อย่าไปป่าไผ่เด้อ ลากมาก่อนครับไปไปป่าไผ่ นั่นแต่แท้ เกือบ นี่ครับตัวปลา โลอยู่ดีครับ อืมดูเก็ตครับ เก็ตก็ยังทะลุแล้วครับ เก็ตใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอีกเก็ต ใช้โลอยู่ครับ อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ ถ้าได้ตัวนี้ผมก็จะหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ปลาก็ได้สี่แต้มนี่แหละครับ เก็บยังไงเลยครับโอ้ขี้แตกเลย ไซโลอัพอยู่ครับ หญ้า ทะลุหญ้า กินหญ้าว่าป่า ดูครับตะเพียนใหญ่ครับ โอเคครับแต้มสี่ครับ ผมก็จะหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับปลาก็ได้สี่แต้มครับ สี่แต้มปลานิลสามตะเพียนหนึ่งครับ หน้าไม้ตัวไม้ครับ โอเคอยู่ครับผ่านครับ ท้ายพับปีกพับครับ นี่ครับสี่แต้มครับ สวยงามครับ เออ เสร็จป่าเจ้าได้จักตัว เบิ่งเลยว่า เบิ่งป่าเจ้าถิ่นเพิ่นก่อนครับ เจ้าถิ่นเพิ่นได้จักตัวเนาะ ไปดูป่าเจ้าถิ่นเพิ่น ผ่านหนังสติ๊กด้วยครับผม ต้องใช้หนังสติ๊กยิงครับ ใช้ป่าเจ้า โอ้เจ้าใส่ถุงไว้พุ่นนะ โอ้ มานแท้ ขังไว้ครับ โอ้สามแต้ม ปลาในหนึ่งปลานิลหนึ่งตะเพียนหนึ่ง โอ้มานอยู่
เนาะ
มานอยู่มานอยู่โอ้
ปลาซ่อนนะขึ้นไปขึ้นไกลไกลขึ้นปุ๊
มา
ไปไหมปุ๊
อืม
ไอ้นี่มันมาเล่น
เหมาะ
นี่มันมาเล่นเนี่ยมันไปไผ่มันมาเล่นนี่เลยยิงได้ปลาในนะ
อืม ปลาข้อมาขึ้นเลยสิ
ปลาอย่างวะ เปล่ามันมา
ยิงดูเอายิงดู ปลาโอ้ปลาไหน
คือเฉยวะ
โดนเฉยบอกโอ้แน่นอนขนาดครับ โอ้ บอกท่านผู้ชมเนี่ยมาทางไหนบ้านเฮา ฮะ บ้านเฮามาทางไหน
นครราชสีมา
โอ้
โคราชโคราช
เป็นมาจากโคราชบ่ครับอำเภอใดก็
นะอำเภอบัวใหญ่
อำเภอบัวใหญ่ครับผม โอ้แม่นขนาดครับผมเอ้แต้มสี่คือกันแล้วตอนนี้ <laughs> เอ้า เดี๋ยวคนละสี่แต้มเดี๋ยวดอกอย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ แม่นขนาดครับ
ก็
โรงงานเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆแถวนี่แหละครับคลองแถวนี้แหละเอ้าลุดละอีหลี
อ๋อรู้เลย
ลุดไปแล้วครับ
เออคน
เงี้ยงเงี้ยงบ่ใหญ่บ่ลูกดอกกินบ่
ไอ ของไอ้นี่นะของไอ้ ไอ้สวาน
อ๋อลุดไปแล้วครับโอเคครับ